เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบเก้านาฬิกาห้านาทีจักรพลสสเชียงใหม่พรรคเพื่อไทยจี้กกต.แสดงความจริงใจออกมาขอโทษแสดงความรับผิดชอบกรณีให้ใบส้มสุรพลทำให้เสียสิทธิ์หนึ่งปี สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีครม.อนุมัติเงินลงทุนรัฐวิสาหกิจ สี่สิบสี่ แห่งรวม สองจุดเก้าหนึ่ง แสนล้านบาทพร้อมให้รฟท.ตั้งบริษัทแก้ปัญหาหนี้ภายใต้ชื่อบริษัทรถไฟพัฒนาสินทรัพย์จำกัด สิบเก้านาฬิกาสามสิบสองนาทีนฤมลปลื้มโครงการเตรียมพร้อมช่างมืออาชีพเสียงตอบรับดีเผยยินดีช่วยเหลือและสนับสนุนแรงงานคุณภาพ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีโภคินปัดออกความเห็นถึงโครงสร้างเพื่อไทยหวังกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ทำให้พรรคเป็นสถาบันการเมืองที่สมบูรณ์ขึ้นล่าสุด สิบเก้านาฬิกาห้าสิบหกนาทีจังหวัดขอนแก่นน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์ไม่ติดลบแล้วหลังมีมวลน้ำไหลเข้าเขื่อนต่อเนื่อง
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup